I love you too. ความรักนี่มันเป็นเรื่องแปลก บางครั้งมันก็ถ้าใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tricky นะ tricky มันก็คือแบบว่า เวลาบทมันมาดีมันก็มาดีดีนะ บทมันจะเล่นเกมกับเรา มันก็เล่นแรงแรงอะเล่นไม่เกรงใจกูเลย ไม่คิดถึงหัวใจเลยจะเจ็บแค่ไหนเนี่ย ดีนะถ้าไม่ได้คนรักคนชอบนะคะ คนให้กำลังใจคงตายไปแล้วเนี่ย อยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะในวงการนี้ก็ทำงานทุกอย่างถ้ามีคนถามหลายคนแล้วว่าผ่านมาได้ยังไงชีวิตเนี้ย ก็บอกว่าผ่านมาได้ด้วยกำลังใจจริงๆ เพราะว่าบางครั้ง ขอบพระคุณค่ะ เพราะที่อาอาอยู่เนี่ยส่งทั้งสปาเกตตี้ทั้งอะไรมาให้กินจนแบบ นี่น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นแล้วนะเนี่ย โอ้โห ก็คนที่รักกันนะคะ ทุกคนแต่ช่าก็อยากจะบอกว่าคนเรารักกันได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าแบ่งขั้วแบ่งชั้น แบ่งชนชั้น แบ่งสีแบ่งอะไรวุ่นวาย ชีวิตพวกเราอยู่โลกใบเดียวกัน โลกสลายก็ตายพร้อมกันแหละ จะแบ่งอะไรกันนักหนา รักกันไว้ดีกว่า เอาแค่ความรักแปลว่าอะไรเรายังไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้ แต่ว่าเพลงต่อไปเนี้ยอยากร้องด้วยใจของตัวเอง เพราะว่ารักลูกชาย แต่ยังไม่รู้เลยว่ารักหรือเปล่า เพราะว่างงแล้วว่ารักแปลว่าอะไร แต่อยากได้ยินว่ารักกันอะแล้วลูกชายก็เล่นเรื่องนี้ไปด้วย โอเค ถ้ารักกันช่วยกันร้องหน่อยนะ สิ่งที่ฉันไม่รู้ สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจของคนอาจเสียวันแต่ไม่นานเข้าใจ อยากได้ยินว่ารักกัน